ตอกติ๊กตอกถูกต้องเก่งมากเลย เก่งเลขคูณแล้วนะ เปิดไฟหน่อยได้ป่ะ ตาแดงอ่ะ เปิดไฟหน่อย ไม่เป็นไรให้เขาทำ
ระวังโดนมือระวังโดนมือ
ได้ เป่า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 ไม่ได้ไง เอาได้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว ช่วยพี่สาวช่วย เป่าด้วยกัน
นะวันเกิดพี่อินดี้
9 ขวบสองตัวเนี่ย อ๋อเดี๋ยวจุดอีกทีนึงให้ตัวเล็กนะ ตัวเล็กอยากจุด ตัวเล็กอยากเป่า ตัวเล็กอยากเป่า เป่าเป้อ่ะเป่าเป้อย่าเพิ่งจับนะ เป่าเป่าอันนี้ ได้แล้ว มา Happy birthday to you เล็กอยากเป่ามามาอยากเป่าไหมคะอยากเป่า
ยืนมอง
ได้ เข้าไปใกล้ๆหน่อย
อ่า
พี่ก็ว่าทำไม ถึงตาเป็นแสงเป็นแสง